ที่รัฐบาล มีเรื่องการแนวทางในการช่วยเหลือ ค่าไฟฟ้านะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น2มาตรการนะครับมาตรการแรกก็คือเป็นมาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วนซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นในช่วงที่อากาศในปัจจุบันนะครับมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้น รัฐบาลจึงมีมาตรการที่จะดำเนินการในระยะซึ่งต้องบอกว่าเป็นระยะชั่วคราวนะครับซึ่งก็อาจจะมีผล1เดือนนะครับในเดือนพฤษภาคมแล้วก็มาตรการที่2ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าแก่กลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมาตรการที่ต่อเนื่องมาซึ่งก็จะเรียกว่า จะสิ้นสุดนะครับในเดือนเมษายนซึ่งมาตรการก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีนะครับเดือนมกราคมแล้วก็จะสิ้นสุดในเดือนเมษายนซึ่งมาตรการนี้ก็จะเป็นมาตรการที่จะช่วยกลุ่มเปราะบาง ต่อเนื่องไปอีก4เดือนนั่นก็คือเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับในรายละเอียดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของมาตรการเร่งด่วนนะครับก็จะเป็นในส่วนที่ การไฟฟ้านะครับได้ มีการกำหนดนะครับว่าในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับอากาศของประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้วก็การไฟฟ้าได้มีการแจ้งตัวเลขไปแล้วนะครับว่ามีการใช้ไฟฟ้าในช่วงใดมีพีคเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ในภาพรวมนะครับมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ถึงร้อยละ6นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับทางด้านพื้นที่ที่อาจจะมีการช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในอาศัยอยู่ในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้า ที่ อยู่ในกิจการสวัสดิการของกองทัพเรือแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่ อยู่ในส่วนของการไฟฟ้าทั่วไปนะครับตรงนี้มาตรการก็คือว่า จำนวน150 บาทต่อรายนะครับจะเป็นการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มโดยจะใช้ในรอบบิลเดือนพฤษภาคม 2566 ซึ่งก็เป็นช่วงที่ มีสถิติความต้องการไฟฟ้านะครับที่สูงสุดของประเทศแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถิตินี้ก็คงจะลดลงในเดือนถัดไปก็คือเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพนะครับของประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน500หน่วยต่อเดือนก็จะได้ส่วนลดตรงนี้นะครับผู้ที่จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 23,400,000 รายโดยใช้งบประมาณ ประมาณ 3,510 ล้านบาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ช่วยเหลือ ประชาชนจำนวน1เดือนเป็นค่าบิลไฟฟ้าเดือนพฤษภาคมเป็น ชั่วคราว1เดือนเท่านั้นนะครับส่วนมาตรการอีกมาตรการหนึ่งที่ว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือผู้เปราะบาง ตรงนั้นก็อย่างที่เรียนว่าเป็นมาตรการที่ต่อเนื่องมานะครับจากในส่วนที่เคยดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็จะสิ้นสุดในเดือนเมษายนตรงนั้นก็คือจะเป็นการช่วยเหลือ ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทที่อยู่อาศัย ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนโดยให้ส่วนลด แบบขั้นบันไดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับแล้วก็รวมทั้งผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและก็ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ของการกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือด้วยซึ่งก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสำหรับงวดเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคม 2566 รวมทั้งสิ้น 4 เดือนโดยกำหนดเป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราส่วนลดเดียวกันกับช่วงก่อนหน้านี้นะครับคือเดือนมกราคมถึงเมษายนซึ่ง ขออนุญาตที่จะ ชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับว่าผู้ที่ใช้ไฟฟ้า ก่อนหน้านี้ที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นอย่างที่ว่าเป็นขั้นบันไดโดยผู้ที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง1ถึง150 หน่วยต่อเดือนก็จะได้ส่วนลดค่าไฟจำนวน 92.04 สตางค์ต่อหน่วยในส่วนของค่า FT โดยมีผลต่างค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติที่เราเรียกว่า FT เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นส่วนลดนะครับจำนวน 1.39 สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่เป็น ผู้อยู่อาศัยบ้านอาศัยระหว่าง 151 ถึง 300 หน่วยตรงนี้ก็จะได้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 67.04 สตางค์ต่อหน่วยโดยมีการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือค่า FT เรียกเก็บและส่วนลดในจำนวนนั้นอยู่ที่ 26.39 สตางค์ต่อหน่วยเพราะฉะนั้นการเสนอคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันกับที่เคยช่วยเหลือประชาชนในเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ที่ผ่านมาซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณ 7,600 กับอีก 2 ล้านบาทผู้ที่จะได้รับประโยชน์ก็อยู่ที่ประมาณ 18,360,000 รายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของค่าไฟฟ้าก็จะมี2ส่วนที่คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาในวันนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากในปัจจุบัน การที่คณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการใช้งบประมาณก็คงจะต้องเสนอนะครับไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาเห็นชอบในเรื่องของการที่จะใช้งบประมาณต่างๆทั้งนี้ ก็เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบแล้วก็ตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คณะรัฐมนตรีก็จะเร่งดำเนินการหลังจากที่มีมติในที่ประชุมในวันนี้แล้วเพื่อที่จะส่ง ความเห็นทั้งหมดวันนี้นะครับรวมถึงมติต่างๆไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เพื่อที่จะได้ให้พิจารณาให้ความเห็นชอบในการใช้งบประมาณดังกล่าวซึ่งในส่วนของสองส่วนนี้นะครับก็คือทั้งมาตรการที่ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง4เดือน 7,602 ล้านบาทกับผู้ที่ ใช้ ไฟฟ้าในช่วงที่ อุณหภูมิสูงขึ้นในปัจจุบันที่จะต้องมีการช่วยเหลือเพิ่มเติมในเดือนพฤษภาคมนะครับในรอบบินก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,510 ล้านบาทเพราะฉะนั้นก็จะตัวเลขนะครับก็จะอยู่ที่เกือบประมาณ 10,000 ล้านบาทที่จะส่งไปให้กับทางด้านกกต.ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านค่า ไฟฟ้าที่รัฐบาลได้มีการพิจารณาที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงฤดูร้อนจากนี้ไป